เอาเย่ ครับสวัสดีพี่น้องป้องไปครับที่กำลังรับชมครับผมนะทางช่อง YouTube อ้ายไก่ไทยบ้านหนูไม่ลืมซื้อ YouTube เจ้าของแล้ว นะฮะ Facebook Kai Monster พี่น้อง stream ซูมือแล้วอย่าลืมมากดติดตามกดไลค์กดแชร์กันพี่น้องเด้อมาเฮ้าก่อนที่ไปซุ่ม นั่นแหละ อหย่างเราบ่เดี๋ยวกดไลค์สนุกเว้ย หมัดน้ำแข็งเพื่อนมา เอาละนั่นน่ะอ่านมินบ้านก็หลายเด้อ ใช่ละมา ขอบคุณได้หลายครับผู้ใดนั่นบ้าวต้นเหมือนอย่างว่า
ฟ้าวปิดแท้เพลงข่อยกำลังสิเต้น
นั่นเพลงโคตรมวนเลยบอกเลย เอาละฮะนี่ฮะนี่ไปสี่กันบ่กันบ่วะ คนละเพลงตัวนี้เอามา ซุ้มเจ้าเบิร์ดกันเท่าไหร่คอมเมนต์มาบอกคอยพี่น้องอ่ะทุกเบิร์ดเท่าไหร่บอกคอยเบื้องจดเพชรเขาต้องจดเพชร อ๋อ เพชรผมมีประมาณ 76,000เดี๋ยวแป๊บนึงผมขออนุญาตจดเพชรไว้ก่อนเดี๋ยวลืมคอยปึกจำอะไรวะ105 76,105เพชรเบิร์ดเท่าไหร่ซุ้มเจ้าเบื้องคอยน่ะ มันมีสูตรผมจะกด500เลย สวยปิดแอนิเมชันว่ามัดน้ำแข็งหมอมาแล้วจัดเลย สวย อันแรกบอกมันแค่นั่นเป็นสูตรมันเป็นสูตร นี่ยังอ่ะ ผัก นี่ยังวะ ผักฮิตตันมังกรมันนี่ยังวะ เฮ้ยมันคืออหย่างวะเฮ้ย
เป็นกำลังใจให้ครับ
โอ้ my god ขอบคุณกันน้องใจด้วยครับผมด้วยโอ้แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งโอ้ my god ขอบคุณ147ดาวให้ร่ำให้รวยให้หมานให้โชคด้วยครับผมนะโอ้ขอบคุณครับ มันคืออย่างวะผักคิดตันอย่างนี้ล่ะ 2,400เสาอะนะ เดี๋ยว สวยอาหารหมาหมอกดเฮ้ยมาแล้ววะเฮ้ยอันแรก <laughs> อันแรกไม่กดหาอันบอกกดอันเดียวอ่ะเดี๋ยวผมลองสลับกดอันเดียว อ๋อเป็นกว้างสวบเตี๋ยโอ้ยกว้างสวบตัวเดี๋ยวห้ามไว้ป่ะได้แล้วกว้างสวบ สวยเดี๋ยวเขาค่อยย่อยสลายใจเย็นหมอหมุนอันเดียวก่อน เดี๋ยวหมุนที่ด้านก่อนเดี๋ยวเขาปิดสูตรแล้วก็หมุนหาไปหมุนหา สวยโอ้ยมาแล้วเฮ้ย จัดว่ะสองกันมาแล้วว่ะแล้วหมุนหาอีกอ่ะเทื่อนี่มาสามเลยดิ สวยหมุน หมุนอีกเทื่อหมอบ่บอกว่ะ หมุนอีกหมอ บ่ได้ว่ะ เอาอีกหมอ บ่ออก ว้ายคือออกยากแต่ เอาหมุนเทื่อเดียว เอาจัดอีกหนึ่งโบกนะผม หมุนอีกหนึ่งครั้งหมุนอีกครั้ง หมุนอีกครั้ง หมุนอีกครั้ง หมุนอีกครั้งบักปอบเอ้ย ว้าย <laughs> สวยออกเว้ยเบิร์ดเท่าไหร่แล้วมันน่ะ2,000เพชรเหรอ
สู้สู้เด้ออ้าย
อุ้ยขอบคุณได้หลายครับอยู่ดีมีแห้งครับผม มะเมียวนะอุ้ยขอบคุณได้หลายครับ สู้ๆได้นะขอบคุณครับ นะฮะไอ้โซ่ไขมันเด้อครับผมนะ มะเมียว ขอบคุณครับ น้องลา แต่ละตัวเขา เอาได้อีกแล้วเฮ้ย มาน้อยๆแต่มาเรื่อยๆเชื่อหน่อย นี่อย่าง สวย สวยอย่าออกมึงอย่าออก สวยกระทะเอามายังไงบักหลายอันแล้วนะ สวยมันอุ้ยอันนี้ได้อีกแล้วได้อีกแล้วผักคิดตันเดี๋ยวย่อยสลายก่อนเขาต้องย่อยสลายก่อนเลือกทั้งหมดดิศูนย์เว้ย ปืนมิส่วนละตัว แม่นบ่ล่ะแม่กูย่อยอันนี้ทีมบ่เฮ้ยบ่ ย่อย ย่อยว้าวเดี๋ยวย่อยสลายก็ได้อยู่ สวยหมอ เอาย่อยบักหลายได้แค่นั้นน่ะ เอาคอยขึ้นเลือกทั้งเบิดอยู่ ได้หน่อยแหละ อ๋อ ย่อยอีกย่อยอีก ย่อยคักย่อยคัก สวย หมุนอีก สู้ๆต่อนะครับผม ได้แล้ววะเมียงเฮ้ยวะ ไอวอ โทเค็น yes sir เอาครบแล้วพูดไอวอผมก็ได้อีกเอาเลือกทั้งหมดส่งเข้าห้องแต่งตัวไปเลยไปเอาเก็บของครับพี่น้องได้แล้วครับผมเดี๋ยวแลกก่อนเอาบอกว่าเลือกเบิร์ดเลือกเบิร์ดกับว่าเลือกให้คอยเจ้าซุกไว้ก่อน
สวัสดีจ้าอ้ายไก่
สวัสดีครับน้องอรุโนไทยโอ้ดีจ้าน้องลาโอ้อยู่ดีมีแห้งขอบพระคุณในไลน์ครับผม โอ้โห my god อยู่ดีมีแห้งด้วยลาเด้อขอบคุณครับ เอ้า ผมรู้สึกแปลกๆเขาเมื่อนี่ เมียเขาคือหลายขึ้น สวยเมียเขาหลายขึ้นวะ สวยสวยไม่ตกใจเว้ยมาแหลกก่อนนะเบิร์ดเท่าไหร่เนี่ยสวย สิรอทุนหัว จนกว่าผัวเธอ สิปาเรียบร้อยหมอหมาน้ำแข็งวะ เบิร์ดเท่าไหร่รางวัลน่ะเบิร์ดเท่าไหร่ เพชรมีที่76,000นะ ลบ 74,000 105เบิร์ดสองอู้2,000เพชรพอดีเหรอเป๊ะเลยเปิด2,000เพชรพอดีว่ะโอ้ my god
คิดฮอดเด้อจ้า
โอ้โห2,000เพชรพอดีว่ะทุกคน โอ้โหเป๊ะเลยมีบ่ได้หน่อยก็ดีป่ะ โอ้โหขอบคุณได้หลายน้องอิ๋วนะครับผมอยู่ดีมีแห้งอยู่แดงมีแล้วหล่ะนะ โอ้โหขอบคุณครับ ฝากคนติดตามเพื่อใดมาใหม่โอ้โห2,000พอดีอ่ะหมดที่ร้อยแล้วด้วย เฮ้ยมันล็อกหรือเปล่าวะ สบายดีครับเดี๋ยวเฮ้ยเดี๋ยวไปมาน้ำแข็งกันมันสวยแค่ไหนนะทุกคนอุ้ยนี่ไง อ๋อเนี่ย อ๋อแบบนี้นี่เองว่ะ อ๋อแค่นี้เหรอ อันนี้มัดม่วงเดี๋ยว first โอ้โห หมัดม่วงครับหมัด ไฟหมัดแดงโอ้หมัดทองหมัดโอ้หลายหมัดอีดีวะ สวยสวมใส่แสดงในล็อบบี้แสดงในล็อบบี้โซ่ก่อนโซ่ก่อน โอ้โห กองศพเขาอยู่ไหนกองศพเขา กองศพพร้อมแล้วเดี๋ยวบึ้งบึ้ง กองดวงใจหมดอ่ะ อ๋ออุ้ย ลูกซองอยู่ไหนนี่วะ แม่นบ่ ลูกซองสื่อเสียแข็งนี่บ่ลูกซองแบบนี้บ่เขาจะเอามาขายอ่ะ สุดยอดอีพี่น้องนะประมาณนี้ครับผมเบิร์ด2,000เด้อสุดเจ้าเบิร์ดเท่าไหร่คอมเมนต์มาพี่น้องอย่าลืมกด ไลค์เพื่อบวก2บวกพี่น้องป้องไปนะผมนะโอ้โห นะ โอ้เย่